โอ้ ธรรมชาติที่อยู่ที่นานี่ไง พอน้ำลงมันก็ตามน้ำลงมา โอ้ยบางใบมันติดเต็มรอบเลยนะตายก็มีแน่นจัด
อันนี้มาดักไว้ตั้งแต่
เย็น ช่วงเย็นๆนะ ใกล้ๆมืดก็มาดัก ไปทำเนื้อย่างกุ้งเต้นกุ้งทอด <coughs> ปลา ตัวใหญ่ ใช่ก็ใส่บ่อปลาไปแล้วก็ไปดักเอาหน้าราคามันแพง ตอนนี้มันถูก ไม่ กุ้งตอนนี้มันถูกมันมีเยอะไงน้ำมันแห้งมันก็นั่นกันหน่อย บางทีก็ปลาเยอะบางทีก็ไม่ค่อยมี ปลาเยอะเราไม่เอา แต่บางคนเขาก็ขอเนี่ย ไปทำอะไรกินเนี่ย อยากชอบข้าวหมูแดง <laughs> ใช่ ถ้าใคร ตู้ไว้สองฟัดเนี่ยเก็บไปขาย
ขายโลเท่าไหร่
อุ้ยตอนนี้กุ้งมันถูกร้อย เออก็เนี่ยบางทีก็ปล่อยบ่อไว้เดี๋ยวไว้เวลาหน้า กุ้งไม่มีไปขายแล้วก็โลต้อง200นะ เอาไปเลี้ยงไว้หน่อย <laughs> ทำไว้
มันอยู่ได้นานไหม
ไม่มีปลาปลาไม่กินมันก็ไม่ตายนะ ก็อายุมันก็อยู่ ตอนนี้พอมีปลามันโดนปลากินใช่ไหมล่ะ
จนกว่ามันจะยาว
ถ้าไปเทไปเป็นพัน
ง่วงนอนแล้วกลับบ้านเนาะ
นี่ใคร
เรียกน้าใช่ไหม
มาจ้ามาดิ
ก็นี่แหละแป้งแม่จ้ะ ไม่พอก็ต้ม โอ้เอาช้อนให้ย่าหน่อย ผสมนิด
ไปแล้วนะ
โอ้เอาน้ำมาย่า
แล้วเจอกันใหม่
น้ำ ตอนเช้าๆก็ไม่ค่อยจะได้ ตาดีๆดูเนี่ยตาจะไม่ค่อย แป้งมันจะไม่ค่อยกรอบ
บ๊ายบาย
แผ่นใหญ่เล็กๆอะ จะหนาว จะลั่นไฟนิด มันต้องบางกว่านี้นิดนึง เนี่ยแต่บางคนก็ชอบกินหนาๆเนี่ย <laughs> น้ำไปมันก็แตก ข้าวไว้มันยังไม่ค่อยเหลือง
เป็นผลพลอยได้อย่างหนึ่ง เราก็หามาเป็นค่าน้ำมันทำนาได้เลย ก็วันมันก็ได้หรอกประมาณ10 โล 20 โลอย่างเงี้ย ก็ยังได้วันละ1,000 2,000ไปขายกันนะ มันจะมีช่วงหัวน้ำลงเนี่ยมันมีฤดูเดียวเนี่ยไอ้พวกเนี้ย
หัวน้ำลงคือช่วงระหว่างเดือน
ช่วงน้ำลด ช่วงมกราเนี่ย ต้นปีใหม่ประมาณปีใหม่เนี่ยนะพอน้ำลงมันก็เริ่ม มีตัว มันมารวมกันไงกุ้งมันก็ลง น้ำลดมันก็ลดลงไหลตามน้ำมาลงคลองออกแม่น้ำ ไปดักตอนจะเย็นๆตามช่องน้ำที่น้ำไหลๆอ่ะเราก็ดัก กุ้งมันตามน้ำมาไงแล้วก็ดักตามน้ำมา เช้าก็ไปเก็บมาก็มาคัดแล้วก็เอาไปขายเนี่ย
แล้วขายไม่หมดเหรอครับ
ส่วนมากก็หมดนะไปเพราะเราขายถูกไม่ได้ บางทีแม่ค้าพวกบางทีก็แถมมั่งอะไรมั่ง <laughs> เราหาถือว่าหาได้ไงเราไม่เน้น นั่นอะไรเท่าไหร่ ขอให้หมดอย่างเดียว เราหาเองเราไม่ได้ไปซื้อไม่มีต้นทุนอะไร กิโลละ100อ่ะตอนนี้ที่ไปขายตอนนี้กุ้งมันชุบเป็นชุมไง เอาเวลากุ้งจะหมดก็แพง150 200อย่างเงี้ยตอนนี้มันเยอะ น้ำมันเริ่มแพงกันหลายที่ไงมันก็ไปรวมขายกันนะราคาก็ถูก เป็นอาชีพเสริมอีกอาชีพหนึ่งได้ ชาวบ้านธรรมดาเนี่ยนะครับ เขาผ่านมาเห็นใครสวยเขาก็ซื้อบางทีก็เลือกดูไงมันมีหลายเจ้าบางคนก็เดินดูก่อน ของใครอะไรสวยแล้วก็เป็นอย่างเงี้ยถูกฝ่าเขาก็ซื้อคนนั้นเนี่ย